แล้วเอ็นว้ำ water แล้วน้ำแล้ว ลมแรงอะสตัมสตัมสตัมบีบีชอบเหรอหนาวหรือเปล่าไม่หนาวมา let's move let's move let's go move ฝนยังตกอยู่เลยนะวันนี้แฉะแฉะมาก เว้ยหรือว่า,าอนเห็นสคูลบัสไหมสคูลบัสรถโรงเรียนรถโรงเรียนสคูลบัส Let's go วันนี้จะไปเดินเล่นมาในที่ในเซ็นตสโตร์เพราะฝนตก จริงๆมาเดินเล่นเฉยๆนี่คือร้านนายที่ไหนเชนสโร์ถ้าบ้านเราน่าจะเป็นทุกอย่าง20สิบคล้ายกับบ้านเราทุกอย่าง20แต่ถ้าเป็นเนไทยก็ทุกอย่างสามสิมันจะขายของถูกๆเหมือนบ้านเราละมั้งแต่ไม่เคยเข้าทางบ้านเราเพามาอยู่ที่นี่นานแล้วมาดูกันข้างในมีอะไรฟินี่ี่ไปดูซิข้างในมีอะไรวิกหุบล้อมด้วยลูกนี่หุบล้อม

money <laughs> <laughs> so We don't need it anymore, me. Yeah, how about no, more? That? no more Easter. Yeah, but, but, we need to find, we we need to find something else. Look, look. We to We

She, she uh, I want to get that uh, <gasps> wow! Farm animal, baby. Mm, that's good for your stuff Phoebe, a banana Oh, <laughs> uh, I don't know which one is sour Which one do you to get next for turkey? I'll play with turkey Oh Oh. this? Oh wow. Oh. my. Oh, i really no. oh, the Over 45 stickers. Mm -hmm. That is the first do hard

The giant fish and fish. Right? Fly, meh. Oh, blue turkey. Yeah, turkey. It's no, big. Look, see, big over here. See, big. See? It's here, over here. See? Big over here. See? Oh, yeah, ma. Yeah, no. ma. Yeah, but it's okay. He has this. one mini? A blue. Mini blue. It. We would stick. Then, now this is long. Can you Subtracting. You look. It's a addition. No, I'm not. i addition. I'm Mommy. I'm what? subtraction. Subtraction. Oh yeah, we see that that is giant glasses. Ah. Wow. Hole puncher. Hole puncher. อะไรอส่อสิรมักนฟายกลาสยไงมกนฟายกลมักนฟยาสว้นขยายลมกนฟายกลาสมช่ลแปลว่าเป็นขยายน้มมันเป็นเชฟเชฟนะเชฟออมมัสไลอันนี้อะไอเซอร์อีเซอร์ก็ยางลบโอ้โหเ็นีะไรเพิกเอ๋อ้มีสีอะไรมั่งหนมีสีอะไรมั่งิก หรือกรีอ่าภาษาไทยสิสีชมพูสีชมพูสีอะไรสีน้องเงินโออันนี้สีสีฟ้าอันนี้สีม่วงสีม่วงอันเนี้ยสีฟ้าอ่าอันนี้ลหละสีสีกรีสีเขียวสีเขียว s h o u l d I get this yeah you want it we have already we already have one at home oh look ไม่อกันไกลแอบี้เาสมารดสี้แมีาจะสิ่นส้ดีสรคบี้อม่ชมอชเสียอะไรล้วมามันไกมม่วนนีม่กันอะไจด้สดันอดภสิ่งนเอาสียอะไรเนี่ยหนูเจ้าเสียอะไรมีสีเทสีเหลืองแล้วก็สีฟ้านะเอาเสียอะไรสีเหลืองวใช้ไงแเราหนูเจ้าไหน no not that one that one too sharp for you this one safe no <It was S 1> a purple ไหมส i ม่วงไหม I have some pink ah oh. but not this one no that's not for you สีเบลนี่ but I want the one that has the w i s t no no I want this one this one is safe okay เอาสีม่วงนะคุณชอบสีม่วงใช่ไหม oh yes but I like to get the rainbow okay okay holdy เองสิคของพี่ๆต้องถือเองนะหนูโตแล้วหนูเออคลิปแปเตอร์คลิปเออนี่ออกอสไล์บูดิป be มัลติมีรีว์คีย์เกจเวร์เิซิล f o เฟียวกับอนี mm ้คไปจ่ายตังไป l e t go p ไปจ่ายต I got a joke on my chook choo, -choo.